เริ่มต้นมีสปอยเลอร์ให้เหมือนกันแต่สปอยเลอร์เนี่ย มันจะเป็นตรงแบบนี้จะไม่มีแฉกแบบนี้นะครับ แต่จะมีสัญลักษณ์นูนๆแบบนี้ ติดที่กันสาดด้านในนะครับ จะเป็นสัญลักษณ์ตัวนูนเลย เขียนคำว่า Mitsubishi Motor นะครับ อันนี้คือของแท้เบิกศูนย์นะครับ ตัวเบ้ารองมือเปิดของแท้เนี่ย จะเป็นหลุมแบบนี้ จะไม่มีปีกขึ้นมา จะไม่มีคำว่า all new XFORCE อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้ากรณีเราจะออกจากช่องตึกซ้ายขวา แล้วด้านหน้าเป็นถนนนะฮะ ก็คือเราไม่ต้องยื่นหน้าไปเพื่อที่จะมองที่กระจกตรงนี้ เราสามารถมองที่ กล้องหน้าแบบนี้ได้เลย สวัสดีครับ ผมหมวดมิตซูไทยแลนด์ครับ ที่ปรึกษาการขายรถยนต์มิตซูบิชิจากบริษัทกวงไถ่มอเตอร์เซลสาขาบางนาตราดกม สิบสาม ครับ วันนี้นะฮะเราจะมารีวิวก่อนส่งมอบนะครับ เป็นรถ Mitsubishi XFORCE คันสีเทา หลังคาดำเป็นตัว Ultimate X นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ แล้วก็ accessory แท้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า accessory แท้เนี่ย แตกต่างกับตัว ของซัพพลายเออร์อย่างไรนะครับ ตอนนี้ที่ยังไม่ค่อยมีใน YouTube เลยก็คือสีเทากับ สีดำ วันนี้มาแล้วนะครับสำหรับสีเทานะครับเผื่อหลาย ๆ คนอยากดูนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูสเปค แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งพร้อมกับ accessory ที่ผมแถมให้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการตัดต่อคลิป แล้วก็ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องมิตซูไทยแลนด์นั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปดูกันเลย let's go Mitsubishi XFORCE คันนี้ เป็นตัวท็อปนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท สังเกตอย่างไรว่าเป็นตัวท็อป ไม่ว่า บอดี้จะเป็นสีอะไรนะครับ ครึ่งท่อนบนจะเป็นสีดำอ่าสังเกตง่ายๆนะฮะ รวมไปถึงในส่วนของตัวหูกระจกด้วยนะครับ แล้วก็รอบคันสังเกตอย่างไร ว่าเป็นตัวท็อป สังเกตง่ายๆครับ ชายกันชนด้านหน้า จะมีลิ้น มาให้แบบนี้ หรือว่า accessory ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลย หรือว่าจะเรียกเป็นสเกิร์ตรอบคันก็ได้ นี่ฮะ จะมีตัว ลิ้นขอบข้างแบบนี้ แล้วก็ ลิ้นหน้าแบบนี้นะครับ จะครอบไปถึงในส่วนของตัวไฟตัดหมอกแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างประตูก็จะมีตัวกาบข้างประตูที่จะเป็นสีเดียวกับด้านหน้าก็คือสีเมทัลลิกนั่นเองออกเทาๆนะฮะ ด้านหลังก็จะมีตัวครอบเหมือนกัน เป็นตัวครอบไฟทับทิมแบบนี้ แล้วก็จะมีลิ้นข้างๆแบบนี้เหมือนกัน ด้านบนในส่วนของตัวสปอยเลอร์จะเป็นแฉกแบบนี้เลยนะครับ จะไม่เหมือนกับตัวกลางหรือว่าตัวเริ่มต้น ตัวเริ่มต้นมีสปอยเลอร์ให้เหมือนกัน แต่สปอยเลอร์เนี่ย มันจะเป็นตรงแบบนี้ จะไม่มีแฉกแบบนี้นะครับ อันนี้เราคุยกันภาษาบ้านๆ เราจะได้เข้าใจนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู accessory ที่ผมบอกว่าเป็นของแท้สังเกตอย่างไรกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว กันศาสตร์ ด้านนี้กันนะครับกันศาสตร์ของแท้ จากโรงงานนะครับสังเกตนะครับหัวกันศาสตร์จะตัดแบบนี้แล้วก็จะมี ซับเสียง นี่ครับ นี่หัวกันศาสตร์จะตัดตรงแบบนี้แล้วก็จะมีตัวซับ กันลมเข้านะครับจะเป็นแบบนี้แล้วก็ จะไม่มีโลโก้ใดๆติดที่กันศาสตร์เลยนะครับแต่จะมีสัญลักษณ์นูนๆแบบนี้ติดที่กันศาสตร์ด้านในนะครับจะเป็นสัญลักษณ์ตัวนูนเลย เขียนคำว่า Mitsubishi Motor นะครับอันนี้คือของแท้เบิกศูนย์นะครับรับประกันสามปีก็คือว่าถ้ากรณีเสียหายนะครับเราสามารถเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศแต่ถ้าเป็นของ ซัพพลายเออร์หรือเป็นของเทียบ ถามว่าของเทียบดีไหมของเทียบดีเหมือนกันนะครับวัสดุคล้ายๆกันแต่ในการรับประกันจะแตกต่างกันการรับประกันเป็นการรับประกันจากทางซัพพลายเออร์ที่เราซื้อนะครับมีการรับประกันเหมือนกันคล้ายๆกันแหละบางทีก็สองปีบางทีก็หนึ่งปีนะครับขึ้นอยู่กับคุณภาพวัสดุที่เราซื้อหรือที่ปรึกษาการขายแถมให้เรานั่นเอง มาพูดถึงในส่วนของตัวเบ้ารองมือเปิดนะครับเบ้ารองมือเปิดถ้าเป็นของแท้สังเกตง่ายมากจะมีคำว่า XFORCE แล้วก็จะเป็นยางนิ่มๆแบบนี้นะครับจะไม่ใช่พลาสติกแข็งเอาง่ายๆนะครับจะเหมือนยางพารานะฮะ ตัวเบ้ารองมือเปิดของแท้เนี่ยจะเป็นหลุมแบบนี้จะไม่มีปีกขึ้นมาจะไม่มีคำว่า all new XFORCE อะไรอย่างนี้นะครับจะมีโลโก้ XFORCE แบบนี้เลย นี่ครับอันนี้ของแท้ เบิกศูนย์นะครับ ตัวท็อปกับตัวกลางก็สังเกตง่ายๆนะครับ ตัวกลางตัวนี้ ตัวนี้ชิ้นงานชิ้นนี้นี่ชิ้นงานชิ้นนี้ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัวเริ่มต้นจะเป็นสีดำ แล้วตัวท็อปแตกต่างกับตัวกลางอย่างไรตัวท็อปจะมีลิ้นแบบนี้ยื่นออกมาตัวกลางจะไม่มีเนี่ย step สังเกตง่ายๆนะครับตัวท็อปราคาห่างกับตัวกลาง ห้าหมื่น บาทจะได้ในส่วนของตัวรอบคันที่ผมอธิบายไปเบื้องต้นนะฮะแล้วก็ภายในห้องโดยสาร จะได้อะไรเพิ่มเติมจาก ตัวกลางบ้างก็คือเปิดมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นตัว scuff plate แบบนี้ ตรงนี้เลยนะครับ scuff plate แบบนี้ ของแท้ จากโรงงานจะมีไฟมาให้ตัวกลางจะไม่มีแล้วก็ signature สำคัญนะครับตัวชุดลำโพงหรือว่าชุดเครื่องเสียง Yamaha Premium Sound นะครับจะเป็นการปรับจูนในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะครับพร้อมกับการ damp ประตูนะฮะภายในห้องโดยสาร ในส่วนของตัวท็อปเนี่ยเดี๋ยวผมพาดูกลางคืนนี่จะมีไฟสร้างบรรยากาศหรือว่าเขาเรียกว่าไฟ Ambient Light นั่นเองสามารถเปิดปิดได้แต่ไม่สามารถเปลี่ยนสีได้นะฮะ มาพูดถึงจอหน้าหลายๆคน สอบถามแล้วก็พูดถึงกันเยอะพอสมควรว่าตัวเริ่มต้นตัวกลางตัวท็อปเนี่ยมีความแตกต่างไหม ขนาดของหน้าจอก่อนเลยนะครับ ขนาดไม่แตกต่าง ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว แล้วก็การทำงานเหมือนกันหมด แต่จะมีออปชันบางอย่าง อย่างเช่นตัวแจ้งเตือนแรงดันลมยาง ในส่วนของตัวเริ่มต้นจะไม่มี จะมีตั้งแต่ตัวกลางขึ้นไปนั่นเอง มีแค่นี้นะครับ แล้วก็จะไม่มีออปชันในส่วนของตัว กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาจะมีตั้งแต่ตัวกลางขึ้นไป นะครับ กล้องจะเป็นแบบนี้เลย เราสามารถปรับเปลี่ยนมุมมองของตัวกล้องได้นะครับ กล้อง ชัดมาก ต้องบอกเลยว่าชัดมาก แล้วก็เป็นเลนส์วายด้วย สังเกตนะครับ ว่าด้านหน้าของตัวรถเนี่ย เราจะไม่เห็น กระบะไททัน เห็นไหมฮะ แต่ในจอจะมีกระบะไททัน แต่ไททันจอดอยู่ไหน นู่น จอดอยู่นู่น เห็นไหมฮะ ก็สังเกตได้ง่ายๆเลยว่า ถ้ากรณีเราจะออกจากช่องตึกซ้ายขวา แล้วด้านหน้าเป็นถนนนะฮะ ก็คือเราไม่ต้องยื่นหน้าไปเพื่อที่จะมองที่กระจกตรงนี้ เราสามารถมองที่ กล้องหน้าแบบนี้ได้เลย เพราะว่าในส่วนของตัวกล้องหน้าเนี่ย จะเป็นเลนส์วายเราสามารถเห็นรถมาทางด้านซ้ายและด้านขวาได้เลยนะครับ อันนี้เพิ่มความปลอดภัย อันนี้ดีมากๆครับ แล้วก็ Adaptive Cruise Control มีให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้น ระบบเตือนมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนมีมาให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้น หน้าจอแบบนี้ก็ มีมาให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้น โอเคนะครับ นี่จุดขายอีกตัวหนึ่งนะครับเจ็ด Drive Mode คู่แข่งไม่มีนะครับ เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะครับ เกียร์เป็นแบบ electronic shift นะครับ ระบบกดปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะฮะ ตัวกลางตัวท็อปจะมีตัว Wireless Charger ให้นะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ภายในห้องโดยสารถ้าเป็นตัวท็อปกับตัวกลาง บุนุ่มตัวเดชบอร์ดด้านหน้าจะเป็นผ้าแบบนี้มาให้ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนตัวไฟเลี้ยวที่หลายๆคน complain ว่าทำไมให้เล็กขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปดูคุณภาพของตัวไฟเลี้ยวก่อนนะ ผมจะเปิดไฟฉุกเฉินนะครับ ทุกคนจะได้เห็นว่า มันสว่างจ้าขนาดไหนดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกัน ด้านหน้าจะเป็นปกติเลย นะครับ ด้านหน้าเนี่ยอ่ะไฟเลี้ยวก็จะแบบนี้นะครับ จะไม่ใช่ sequential นะครับ จะเป็นแบบนี้ ถ้าเวลาเราเปิดไฟเลี้ยว จะชัดแบบนี้เลยในส่วนของ ตัวไฟเลี้ยวนะ มันเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายที่เขาบอกว่าโอ้ยไฟเล็กจังแบบนี้จะเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ถ้ากรณีเราเปิดไฟท้าย ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวเห็นไหมครับ มันสังเกตง่ายมากนะครับ ว่าเวลาเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือไฟ แอล อี ดี เนี่ยมันจะสว่างเห็นอย่างได้ชัด แบบนี้เลยนะฮะ โอเคนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวคันนี้เราจะทำการส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วนะฮะถ้าท่านใดที่กำลังตัดสินใจซื้อในส่วนของตัว XFORCE นะครับ จะเป็นตัวเริ่มต้นก็ดี ตัวกลางก็ดีตัวท็อปก็ดี ผมบอกเลยว่าประหยัดมากๆนะครับ เขาเคลมไว้ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ผมก็สามารถทำได้ มากกว่านั้น แล้วก็ทำได้ต่ำกว่า Eco Sticker ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ แล้วก็สภาวะบนท้องถนนนั่นเองนะครับ ก็โปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้ดอกเบี้ย เริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า เราสามารถพูดคุยในส่วนของตัวดอกเบี้ยได้ ส่วนลดเราสามารถพูดคุยได้ แล้วก็ของแถม accessory ต่างๆ เราสามารถพูดคุยได้ ต้องบอกก่อนเลยว่าซื้อกับหมวดมิตซูไทยแลนด์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ถ้าผู้ชมท่านใดสนใจโปรโมชั่นแคมเปญแล้วก็ อยากซื้อกับมิตซูไทยแลนด์นะครับ add ลิงก์ไลน์เข้ามาสอบถามโปรโมชั่นได้เลยนะครับ ผมยินดีให้บริการวันนี้ ผมหมวดมิตซูไทยแลนด์ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ